เราใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการโบยบิน เคยมีใครคิดสงสัยไหมว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน ลมเย็นที่พัดผ่านและความเค็มจากน้ำทะเล แสงแดดที่แผดเผา อุณหภูมิที่สูงเกินจะทนไหว ร่องรอยความเร่งรีบและวุ่นวายที่ทิ้งอยู่ไว้เบื้องหลัง และกระแสลมก็มารวมตัวกันในเมืองที่เปิดกว้างและว่างเปล่า สิ่งเหล่านั้นฉันสัมผัสได้ถึงมันทั้งหมด ในตอนเช้าของวันที่มีอากาศแจ่มใส ที่ห้องพักของโอเปอเรเตอร์ มีหนูสาวคู่หนึ่งกำลังคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะทำ โอเค หน้าที่ของคุณก็คือบอกให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณอิลิเซียม ฉันได้คุยกับแผนกโลจิสติกส์แล้วเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เราต้องการ และฉันก็คิดเมนูอาหารร่วมกับเอฟอีเตอร์แล้วด้วย เราน่าจะทำอาหารโฮมเมดง่ายๆกันได้นะ โอ้แล้วก็เลยซือเธอบอกว่าเธอสามารถช่วยพวกเราได้ เธอจะช่วยพวกเราเนี่ยเขียนคำเชิญได้หลายๆใบ ลายมือของเธอน่ะสวยมาก จังหวะการเคลื่อนไหวของมือของเธอเนี่ยก็สวยงามและรวดเร็ว แค่เห็นเธอเขียนก็ทำให้อยากเรียนคัดลายมือเลยล่ะ เพียวสตรีมได้กล่าวขึ้น ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะมีแผนจัดงานปาร์ตี้อะไรสักอย่างอยู่ ร่วมกับชายหนุ่มอีกคนก็คืออิลิเซียม เขาได้พูดขึ้นมาว่า ฟังดูเป็นเรื่องที่ดีนะ ส่วนเจ้าหน้าที่คนอื่นที่อยู่ในเหยินและก็หลงเหมินเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปบอกเรื่องนี้เอง ไม่ต้องห่วงไป เพียวสตรีมพูดด้วยความยินดีว่า เธอไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนบ้านเดียวกันมาอยู่ที่โรสไอแลนด์เยอะขนาดนี้ จะว่าไปก็เยอะจริงๆนั่นแหละ แล้วก็เธอบอกว่าเธอชอบความรู้สึกที่ทุกคนเนี่ยมาอยู่รวมกัน เป็นความรู้สึกที่ทั้งมีชีวิตชีวาและก็อบอุ่น และเธอก็หวังว่าคนที่ทำงานอยู่ที่หยานและก็หลงเหมือนเนี่ยน่าจะกลับมาที่โรไอแลนด์ทันงานของเธอนะ และก็แน่นอนว่าพิวสตีมเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะชวนอีเซียมมาเข้าร่วมงานปาร์ตี้นี้ด้วย ยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าชวนมันมานี่คิดดีแล้วเหรอ แต่เธอก็บอกต่ออีกนะว่า อย่าเสียงดังมากล่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็ ถ้าเรื่องมันถึงหูแคลซิสมาเมื่อไหร่ รับรองไม่น่าจะเหลือนะ ทั้งสองคนคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่ว่า หากเธอกลัวที่จะถูกโกรธแล้วก็ เธอไม่น่าชวนหมอนี่มานะ ถ้าการรับมือกับหายนะคือพรสวรรค์ เขาก็เป็นคนที่มีความสามารถมากที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักเลยล่ะ จากคำพูดที่กล่าวมา ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทรอนส์ เพื่อนสนิทมิตรสหายของอิลิเซียมนั่นเอง เขาได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้พูดจิกกัดอิลิเซียมไปนิดหน่อย อิลิเซียมก็เลยบอกไปว่า แหม อย่าว่าแต่ฉันเลย นายเองก็ใช่ย่อย อย่าลืมว่าใครกันเนี่ยที่ทำลายแผ่นเหล็กบริเวณทางเชื่อมมานักต่อนักแล้ว และก็เป็นฉันทุกครั้งที่ทนฟังคำบ่นของโคลเชอร์ตลอดเวลา และไหนจะเรื่องโดรนอีก ฉันก็แค่เอาโดรนของโคลเชอร์มาเล่นนิดๆหน่อยๆเอง แต่ทำไมไม่รู้ตอนนั้นน่ะ แอนเดียนาก็ยิงกระสุนหมึกของเธอเนี่ยมาที่โดรนเฉยเลย และตอนนั้นฉันก็ยังไม่ได้ทันตั้งตัว ก็เลยทำมันหล่นพังอ่ะ คงไม่ใช่เพราะว่าใครบางคนแถวนี้เผลอไปอัพปืนของแอนเดียนาใหม่เนี่ย ให้เหมือนปืนของเลเตลาโน แล้วก็ดันเอาปืนนั้นมาทดสอบกับโดรนของโคลเชอร์ที่ฉันกำลังเล่นอยู่ คงไม่ใช่ใครแถวนี้หรอกนะ ทั้งสองคนต่างก็งัดเหตุผลมาต่อว่ากันว่าใครถูกใครผิดใครต้องรับผิดชอบใครสมควรจะโดนด่าหรืออะไรต่างๆนานา แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังโต้เถียงกัน เพียวสตีมก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนกำลังหลบอยู่ที่มุมเสาด้านหนึ่ง เห็นดังนั้นแล้ว เธอเลยพาคนคนนั้นมาคุยกันตรงที่พวกเธออยู่ และก็บอกอีกว่าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ทั้งสองคนนั้นไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆจังๆหรอก ขอโทษนะคะ ฉันมาขัดจังหวะหรือเปล่า ฉันแค่มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณทอนนะคะ ถ้าตอนนี้ไม่สะดวก เดี๋ยวฉันกลับมาใหม่นะคะ แอปแซงตอบด้วยท่าทีกล้าๆกลัวๆ ทอนถามว่ามีอะไรอยากให้ช่วยงั้นเหรอ แอปแซงตอบว่าเธออยากให้เขาช่วยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาอาวุธของเธอให้หน่อยนะ อิลิเซียมได้ยินอย่างนั้นแล้วก็บอกว่า อืม ก็ฟังดูน่าสนใจดีนี่ หลังจากจบภารกิจแล้ว ลองเอาขนมไปให้โคเชอร์ดีกว่า เธอน่าจะทำธงให้ฉันใหม่นะ คิดว่าไง เป็นความคิดที่ดีไหมนะ ทอนก็เลยได้ตอบกลับไปว่า ถ้านายเอาของที่เกี่ยวกับกระเทียมไปให้โคเชอร์กินแล้วก็ อย่าได้หวัง แอปแซงบอกว่ามันเป็นอาวุธคาถาเวทที่ค่อนข้างเก่า เธอได้รับมอบมันมาจากพ่อของเธอ เธอเคยเอาเรื่องนี้ไปถามกับเฮลลาเกอร์แล้ว แล้วก็ได้คำตอบมาว่า ต้องคอยดูแลรักษามันให้ดี ไม่งั้น อาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของมันได้ เพราะอย่างนั้น แต่ไม่ทันที่จะได้พูดจบ ทอนก็ได้ตอบตกลงทันที ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยมีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่างกับเจ้าอาวุธชิ้นนี้ด้วย อิลิเซียมก็เลยได้บอกว่าหยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้ ทุกครั้งที่นายทำน่ะ ผลลัพธ์มันออกมาไม่ค่อยดีเลยนะ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้พูดหยอกล้อกันต่างๆนานา แอปแซงถามว่าปกติพวกเขาเป็นอย่างนี้หรอคะ เพียวสตรีมตอบว่า ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันน่ะ พวกเขามาจากไอบีเรียเหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะ ที่ได้รู้ว่ามีผู้คนมาจากบ้านเกิดเดียวกัน และมาอาศัยอยู่ที่ต่างแดนด้วยกันน่ะ ฉันมีความสุขมากเมื่อเห็นว่าคุณเอฟอีเตอร์ ที่เป็นดาราดังของภาพยนตร์ชื่อดังมากมายเนี่ยเซ็นลายเซ็นให้กับเธอ เอฟอีเตอร์ เป็นคนที่ดังเอามากในที่ที่เธออยู่ และเพื่อนๆของเธอเนี่ยก็รักในตัวของ เอฟอีเตอร์ ทั้งนั้น เพียวสตรีมได้สนิทกับ เอฟอีเตอร์ ตอนที่พวกเธอไปซื้อของด้วยกัน แล้วก็คุณเลยซื้อด้วย เธออาจจะดูเป็นคนที่น่ากลัว แต่จริงๆแล้ว เธอเป็นคนที่ดีเลยล่ะ เคยเห็นตอนที่เธอซ่อมเครื่องเล่นวิดีโอหรือเปล่าล่ะ เธอทุบมันพัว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  ในตอนแรกฉันก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผลหรอกนะ แต่สุดท้ายมันก็กลับมาทำงานได้อย่างปกติเฉยเลย อืม แอปแซงบอกว่าที่บ้านเกิดของเธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน เพราะเห็นว่าใช้แล้วได้ผล คนก็เลยทำตามต่อๆกันมา นั่นสินะ มาจากบ้านเกิดเดียวกัน พอพูดแบบนั้นสีหน้าของเธอก็ดูหดหู่ลงอย่างชัดเจน เพียวสตรีมเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยได้พูดออกไปว่า นี่อย่าทำหน้าเศร้าแบบนั้นสิ ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดถึงซีม่า เลโต และก็คนอื่นๆอยู่ใช่ไหมล่ะ ครั้งหน้าฉันจะไปกับเธอเอง เราต้องเริ่มจากการพูดคุยกันก่อน การพูดคุยกับคนอื่นน่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะ แอปแซงบอกขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ และก็ความเป็นห่วงของเพียวสตรีม อิลิเซียมบอกว่า พอได้ยินเรื่องที่พูดกันแล้ว มันก็ทำให้เขานึกถึงตอนที่เขาเข้ามาทำงานที่นี่ในช่วงแรกๆ ตอนนั้นเขาประหม่าเอามาก ตอนนั้นพวกคนที่นี่เคร่งเครียดกันมาก มากกว่าในตอนนี้ซะอีก ยังไงซะ ด็อกเตอร์แคลซิกก็ยังเคร่งเครียดเหมือนเดิม ส่วนโคเชอร์ เนื่องจากเธอยุ่งตลอดเวลาอยู่แล้ว เราจึงแทบไม่ได้เห็นเธอเลย พอซ่อมยานลำนี้เสร็จ เธอก็ใช้ช่วงเวลาว่างๆนิดๆหน่อยๆของเธอเนี่ย ยุ่งกับการซ่อมหุ่นยนต์ของเธอ ที่เธอเนี่ยรักนักรักหนา ฉันมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ย เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ตอนนั้นอามิยะยังเด็กอยู่เลย เธอค่อนข้างจะตัวเล็ก เหมือนกับต้นกล้าน่ะ ต้องบอกว่าเธอยังไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่นักมากกว่า แม้ว่าตอนนี้การแสดงออกของเธอจะเปลี่ยนไปมากก็ตาม แอปแซงได้ถามว่า แล้วด็อกเตอร์ล่ะ ในตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ทรอนบอกว่าด็อกเตอร์น่ะ น่าจะเข้ามาก่อนพวกเราไม่นานนัก อิลิเซียมก็เลยได้บอกต่ออีกว่า มันก็ตอบยากอยู่นะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้น แต่คิดว่าน่าจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับด็อกเตอร์ ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มากนัก กัปตันของอิลิเซียมก็ไม่ยอมบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เขาฟังเลย ยังไงก็ตาม เขาไม่เคยพบกับด็อกเตอร์เลย จนกระทั่งที่หลงเหมิน แน่นอนว่าเอสก็เคยพูดถึงเรื่องนี้มาบ้าง ยังไงก็ตามที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะ อามิยะ ด็อกเตอร์แคลซิส และก็ด็อกเตอร์ ทั้งสามคนต่างทำงานเข้ากันได้ดีนะ และก็มีเจ้าหน้าที่หน้าใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานที่โรสไอแลนด์น่ะมากขึ้น ฉันว่าฉันตัดสินใจถูกแล้วแหละที่ตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อ ฉันเคยมีสถานที่ที่มืดมนและก็น่าเบื่อ ฉันอาจไม่ใช่ผู้ส่งสารที่ดีนัก แต่ก็ยังได้รับโอกาสในการท่องเที่ยวไปรอบๆโลก พบปะผู้คนและสถานที่ต่างๆ และก็มีสถานที่ที่เรียกว่าบ้าน นั่นก็พอแล้วแหละสำหรับฉันน่ะ ทอนถามว่า นายคิดที่จะกลับไปที่นั่นไหม ไอบีเรียน่ะ เลเซียมตอบกลับว่า ไม่ แม้แต่นิด เพียวสตรีมนึกขึ้นได้ว่าทั้งสองคนมาจากไอบีเรียเหมือนกันนี่ เธอเลยถามว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดถึงบ้านหรอ อิลิเซียมบอกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ไม่ต้องคิดมาก ที่นั่นไม่ค่อยมีอะไรให้น่าคิดถึงน่ะ ไม่ใช่ว่าฉันมีความทรงจำที่เจ็บปวดเกี่ยวกับที่นั่นหรอกนะ แต่แค่ไอบีเรียค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับฉัน ฉันทนอยู่ที่นั่นไม่ได้ ฉันก็เลยตัดสินใจออกมา นั่นเป็นเหตุผลสำหรับฉันน่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้ว ฉันคิดว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก ทอนบอกว่า นั่นก็สำหรับนาย แต่สำหรับชาวเอเกอร์นั้นไม่เลย พวกเราส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามท้องถนนในเขตชานเมือง พวกอิควิซิเตอร์ก็จ้องจะเล่นงานพวกเราอยู่ตลอด และก็มักจะจับผู้คนที่พวกนั้นเนี่ยคิดว่าน่าสงสัยอยู่หลายคนเลยล่ะ มีน้อยคนนักที่จะโชคดีพอที่จะมีชีวิตที่สงบสุข เพียวสตรีมประหลาดใจเล็กน้อย เพราะว่าที่เหยินไม่มีการกีดกันแบบนั้น ทุกคนต่างใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่พอมาลองคิดๆดูแล้ว โรสไอแลนด์ก็ไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติเท่าไหร่นัก ทุกคนให้ความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ดังเช่นตอนที่เธอออกไปปฏิบัติภารกิจภาคสนามเป็นครั้งแรก อิลิเซียมก็ได้ช่วยเธอให้ผ่านพ้นภารกิจนั้นไปได้ด้วยดี และก็เช่นเดียวกันกับแอดแซง อิลิเซียมก็ได้ช่วยเธอเนี่ยให้ผ่านภารกิจไปได้ด้วยดีเช่นกัน อิลิเซียมบอกว่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก ก็คนในทีมเดียวกันเนาะ ก็ต้องช่วยกันสิ ชอนก็เลยได้บอกว่าเหมือนกัปตันของนายนั่นเหรอ พอได้ฟังเพียวสตรีมก็พูดเสริมว่า นั่นสินะ คนคนนั้นดูน่ากลัวมากเลย อิลิเซียมเข้าใจในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยพยายามจะสื่อออกมา ถึงกัปตันของเขาจะดูเข้มงวดและดุดัน แต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่ค่อนข้างคุยด้วยได้ง่ายมากเลยล่ะ เจอกับเธอข้างนอกแล้วก็ลองทักเธอดูก็ได้นะ มันอาจจะทำให้เธอมีความสุขก็ได้ ยังไงซะ เธอเป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เธออาจจะทำอะไรไม่ได้มาก หากไม่มีเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือ ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องนั้น เขาก็คงเดินทางไปรอบโลกแล้วล่ะ แต่ทอนก็จำได้ว่าภารกิจที่เธอไปทำในตอนนี้ เธอไปทำเพียงแค่คนเดียว อิลิเซียมก็เลยได้บอกว่าภารกิจครั้งนี้มันแตกต่างออกไป มีเพียงแค่กัปตันเท่านั้นที่สามารถทำได้ ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยทำงานร่วมกับใครเลย ตอนที่ทำงานร่วมกันแรกๆเนี่ยก็ลำบากเอามากเลยล่ะ เธอเคยโจมตีใส่อิลิเซียมเนี่ยเพราะว่ารำคาญในตัวของอิลิเซียมที่พูดมากนั่นแหละ อาร์ตของเธอรุนแรงมาก พอโดนเข้าไปทีหนึ่งเนี่ยทำเอามึนไปทั้งวัน จนจำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ถูกไปทั้งวันเลย แอปแซงก็เพิ่งเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับอาร์ตที่มีผลต่อสติและความทรงจำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน อิลิเซียมบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นความลับนะ
เป็นความลับนะ ดังนั้น อย่าไปบอกใครล่ะ ทำตัวตามสบาย ไม่ต้องคิดมาก แต่อย่าลืมว่า อย่าไปบอกใครนะ
ทอนก็เลยได้บอกต่ออีกว่า ก็เหมือนที่หมอนั่นพูดไว้นั่นแหละ ไม่ต้องคิดมากหรอก เธอไม่จำเป็นต้องฝืนบังคับตัวเอง เพียงแค่ก้าวไปตามจังหวะของเธอก็พอ ทุกคนยินดีที่จะช่วยเหลือเธอเสมอ ถ้าเธอประสบปัญหา เพียวสตรีมก็พูดทิ้งท้ายไปว่า ถูกต้อง อย่ากดดันตัวเองให้มากเกินไป ทำไมเธอไม่ลองมางานเลี้ยงกับเราด้วยล่ะ นายทั้งสองคนก็ด้วยนะ ฉันจะเตรียมอาหารให้มากพอสำหรับทุกคนเลยล่ะ เทศกาลดีๆแบบนี้จะจัดขึ้นปีละครั้งเท่านั้นนะ ฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมมากินกันให้จุกไปเลย หลังจากที่ทั้งสองคนได้เดินไปเหลือเพียงแค่ทอนกับอิลิเซียม ทอนได้พูดขึ้นมาว่า เมืองสีเทาหม่นๆ น่าหดหู่ น่าเบื่อ มีแค่นี้งั้นเหรอ นั่นเป็นวิธีการที่นายใช้อธิบายที่นั่นอย่างนั้นน่ะเหรอ อิลิเซียมก็เลยได้ตอบกลับไปว่า สถานที่นั้นน่ะ จะกับนายมันไม่เหมือนกัน ฉันไม่มีอะไรจะพูดถึงที่นั่น มันเป็นสถานที่ที่เรียบง่ายและน่าเบื่อสำหรับฉัน นอกจากนั้น ฉันไม่สามารถลงรายละเอียดได้ เพราะว่าหนึ่งในนั้นน่ะยังเป็นเด็กอยู่เลย อย่าบอกนะว่านายลืมน่ะ เห็นไหมตอนที่เธอเดินไปน่ะ เธอดูค่อนข้างร่าเริง เพราะเทศกาลที่กำลังจะมาถึง อย่าทำให้บรรยากาศดีๆ หม่นลงเลยจะดีกว่าน่ะ ยังไงซะ ตอนนี้ฉันก็ยังสงสัยว่าที่นั่นเป็นอย่างไร ยังเต็มไปด้วยตึกร้าง ลมโชยๆ กลิ่นเค็มๆ อยู่หรือเปล่า ถนนที่นั่นยังว่างเปล่าอยู่ไหม และผู้คนที่นั่นยังคงเงียบตลอดเวลาอยู่หรือเปล่า ทอนก็เลยตอบไปว่า แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ เอลิเซียมก็เลยบอกว่า นั่นสินะ บอกฉันทีสิ นายคิดว่าเราจะมีโอกาสกลับไปที่นั่นไหม หนีจากที่นั่น ฉันก็ไม่คิดว่าจะกลับไปหรอกนะ แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าสักวันหนึ่ง ฉันอาจจะต้องกลับไปที่นั่นก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องในกิจกรรมของ Rewinding Breeze ตอนที่สาม Astray เป็นกิจกรรมสั้นๆที่บอกถึงปูมหลังของแต่ละคนในเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมที่เก่าแล้วเนาะ ในตอนที่เล่าเนี่ย ตอนนี้ Astray เนี่ย ก็เป็นการพูดไกลๆไปถึงกิจกรรมที่เข้ามาหลังจาก Rewinding Breeze นั่นก็คือกิจกรรมของ Undertide ที่จะเป็นการเล่าเรื่องของพวก เอเกอร์ ชาวไอบีเรีย พวกนี้นะครับ ที่ได้มีกันเกริ่นไว้แล้วในเนื้อเรื่องก่อนๆ หรือในบทพูดของตัวละครเนี่ยที่เขากล่าวกันมา แล้วก็เนื้อเรื่องมันจะไปต่อที่กิจกรรมของจตุทิฟราชแนวิส แล้วจากนั้นก็จะไปขยายเนื้อเรื่องในส่วนพวกนี้เนี่ยใหญ่ๆเลยในกิจกรรมของ ไอ เอส สาม หรือว่าในชื่อ Mizuki and Karura Arbor นะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็จะมีประมาณสี่ฉากจบแล้วมั้ง อุ๊ย อุ๊ย ไม่สปอยดีกว่า ก็กิจกรรมก็จะจะเข้าแล้วครับ คาดว่ากำลังจะเข้า ยังไงทุกคนก็ต้องเตรียมตัว
ปวดตับกันเลยนะครับผม
ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมตลอดมานะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเสริมอะไรพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ